ครบวาระกะเกณฑ์เบนเข็มทิศ ทางชีวิตราชการงานสุขี เคยทำงานเอื้อนเอ่ยเผยวจี ถ้อยวาทีพริ้งไพเราะเสนาะกัน ขออัญเชิญคุณพระศรีที่เรืองฤทธิ์ เนรมิตพรชัยให้รักษา อัญเชิญองค์พระมเหสักวงเทวา น้อมพรมาแด่ท่านผู้เกษียณเทอญ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเราโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์วันนี้เรามีอะไรจะมาบอก
พวกเราโรงพยาบาลค่ายเสนาณรงค์ แด่กำลังพลที่จะเกษียณราชการปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากพร้อมแล้ว
ไปชมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นสถานที่ทำงานของป้าจุ๋มค่ะ
ซึ่งเป็นฝ่ายโภชนาการนะคะ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ผู้ร่วมงานกับป้าจุ๋มนะคะ ว่าเขารู้สึกกับป้าจุ๋มยังไงบ้างค่ะ
ไปกันเลยครับ ขออนุญาตครับ เรามาเจอกับหัวหน้าป้าจุ๋มกันนะครับไปกันเลย
ไปกันเลย
หัวหน้าขออนุญาตครับ
หัวหน้าคะขออนุญาตค่ะ พันตรีหญิงอรนาถพิจิตรค่ะ เป็นหัวหน้างานของป้าจุ๋มของเราค่ะ
ครับหัวหน้าขอสามคำให้กับป้าจุ๋มหน่อยครับ
สามคำสั้นๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะอ่า รักนะคะ
รักนะคะ
รักนะคะป้าจุ๋ม
สุดๆเลยค่ะ รักนะคะป้าจุ๋ม และนี่ก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานของป้าจุ๋มนะคะ สวัสดีค่ะพี่เอา
ขอสามคำให้กับป้าจุ๋มหน่อยครับ
รักที่สุด
รักที่สุดค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนร่วมงานป้าจุ๋มอีกคนนึงค่ะ ตามไปเลยค่ะ
ไปกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องสุ ขอสามคำให้กับป้าจุ๋มหน่อยครับ
I love you
I love you นะจ๊ะป้าจุ๋ม
ค่ะป้าจุ๋ม
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะคุณพี่
นะจุ๊บ สองจุ๊บก็ไม่ได้นะ
ค่ะ
อ๋อ รักนะจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บเกินค่ะคุณพี่ไม่เป็นไรรักมากมายเพิ่มเติมรักรักที่สุด
โอเคขอบคุณค่ะ สวัสดีครับเรามาเจอกับหัวหน้าของป้ามุกกันนะครับ หัวหน้าขออนุญาตครับ หัวหน้าขออนุญาตนะครับ
หัวหน้าสวัสดีค่ะ พันโทหญิงสุทธิการเพชรชูค่ะ หัวหน้างานของป้ามุกค่ะ
ครับหัวหน้าขอสามคำให้กับป้ามุกหน่อยครับ
ขยันอดทนรักครอบครัวค่ะ
ขยันอดทนแล้วก็รักครอบครัวค่ะ
อดทนรักครอบครัวครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
ขอสามคำให้กับป้ามุกหน่อยค่ะ
บ
รักนะคะ
รักนะคะ ป้ามุกของเรานะคะ ก็เคยทำงานอยู่ที่นี่นะคะ หอผู้ป่วยในค่ะ ในตำแหน่งของ nurse aide ค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปฟังความในใจของเพื่อนร่วมงานกันนะครับ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอ ขอสามคำให้กับป้ามุ้งหน่อยครับ
รักนะคะ
รักนะ
ขอสามคำให้ป้ามุกหน่อยค่ะ สวยรวยเก่ง สวยรวยเก่งค่ะ สามคำให้กับผู้เกษียณเลย
สามคำให้กับผู้เกษียณครับ
สุขสวยรวยค่ะ
ค่ะ
คิดถึงตลอดไปค่ะ
สุขสมหวังค่ะ
สุขสมหวังนะครับ ขอสามคำให้กับผู้เกษียณอายุราชการครับ
โชคดีค่ะ
โชคดีครับ
โชคดีค่ะ
น้ำเขียวขออนุญาตครับ
เอาสวัสดีค่ะ
ขอสามคำให้กับกำลังพลที่จะเกษียณค่ะ
กระเสมสำราญแล้วก็สุขใจค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอสามคำให้กับกำลังพลที่จะเกษียณค่ะ
ค่ะ ขอเป็นสี่คำเลยแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
บอกว่า เอ่อ ขอบคุณจากใจค่ะ
ขอบคุณจากใจค่ะ
ขอบคุณจากใจนะครับ ครับขอสามคำให้กับป้ามุ้งหน่อยครับ
แบ่งทองมั่ง
แบ่งทองมาบ้างนะป้าม
แบ่งทองมั่งนะคะป้ามุก
ุก ขอสามคำผู้เกษียณอายุราชการหน่อยครับ
โชคดีค่ะ
โชคดีค่ะ ขอสามคำให้กับป้ามุกหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะป้ามุก ขอสามคำให้กับกำลังพลที่จะเกษียณค่ะ ไปด้วยค่ะ ไปด้วยค่ะ ไปด้วยคนค่ะ ขอสามคำให้กับป้ามุกหน่อยค่ะ
สาวพัทลุงเลิศค่ะ
สาวพัทลุงเลิศ
เลิศค่ะ